สวัสดีครับ ผมบุ๊คผู้โชคดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวพกไลท์ฟรีจากคาเมนไรเดอร์ซีโร่วันกันนะครับ อันนี้ซื้อมาราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลูกเล่นก็อาจจะมีน้อยนะครับ ต้อง เอ่อ ต้องดูรายละเอียดด้านกล่องให้ดีก่อนนะครับ ก็ของแท้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาราคา เก้าร้อย บาทนะครับ มีลูกเล่น มีแสงเสียงนะครับ ครบ มีแสงหนึ่งแสงนะครับ ก็รีวิวกับพวกเข็มขัดกับฟอสไลเซอร์ได้นะครับ ลูกเล่นก็มีแค่นี้นะครับ เป็น ก็เป็นกุญแจครับ เป็นเหมือนกุญแจรถ ด้านข้างก็จะเป็นเกี่ยวกับตู้เกมแล้วก็ แล้วก็เป็นพวกของเล่นเสริมต่างๆนะครับ มี คิว อาร์ เป็นพัส คิว อาร์ Code ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ ก็อ่านไม่ออกครับ ภาษาอังกฤษครับ ภาษาญี่ปุ่น ห้ามนำเข้าปากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าของซีโร่วันนะครับ เป็นร่าง Biting Shark นะครับ เป็นร่างปลาฉลามนะครับ เหมาะกับการต่อสู้ในน้ำนะครับ ร่างนี้ ด้านข้างก็จะเป็นร่างนี่ครับ ยืนเท่ๆหล่อๆนะครับ โอเค รายละเอียดด้านข้างก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูด้านในกันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ โอเคครับ นี่ครับ ห่อที่แพ็คมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้ ไม่ธรรมดานะครับ เจ้าตัวนี้ ก็เป็นอย่างนี้ครับ โอเค เราวางไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ เรามาดูใบข้างในกันดีกว่าครับ ใบข้างในก็เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยครับ ก็เป็นเกี่ยวกับลูกเล่นเสริมใส่ถ่าน ถ้าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ดูลูกเล่นตรงนี้ก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะใช้มันนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ คิว อาร์ Code ด้านหลังเอาไว้เล่นกับตู้เกมนะครับ ใส่ถ่าน เอ ที สามก้อนนะครับ ก่อนใส่นาฬิกานะครับ สวยนะครับ เออ ก็ร่างนี้ก็ราคาก็โหดนะครับ ร่างนี้ เป็นร่างที่สองของตอนที่สองนะครับ ร่างนี้ โอเค เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นรูปของปลาฉลาม เป็นไซบอทนะครับ ก็สวยนะครับ ด้านข้างก็เป็นลายแถบๆนะครับ ด้านบนก็มีปุ่มสวิตช์ไว้กดเล่นเสียงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใส่ถ่านนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นเหมือนเครื่องจักรเขาไว้แบบเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ดาวเทียมอาร์คก็อยู่บนฟ้านะครับ ถ้าต้องสแกนเอาไว้นะครับ ผมอาจจะเล่นเสียงไม่ได้ มี คิว อาร์ Code เอาไว้กับตู้เกม ตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่านครับ สามก้อน แอล อาร์ นะครับ สามก้อน โฟโฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเล่นเสียงของในตัวเข็มขัดของมันนะครับ ปุ่มเล่นเสียงอยู่ตรงนี้ครับ โอเค ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็เล่นเสียงกันดูครับ ก็ลูกเล่นมีแค่สองเสียงนะครับ ดูด้านในกันดีกว่าครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ร่างนี้ มีแสงครับ จากตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ดูในที่มืดนะครับ แต่ตอนนี้มันสว่างครับ เราไม่สามารถ ข้ามได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมานะครับ ข้างในก็จะมีกล่องนี่มาให้ด้วยครับ อันนี้เป็นรุ่นของ ดี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเราจะเล่นไอตัวนี้นะครับ เราก็ต้องหาที่สแกนนะครับ เออ สแกนนะครับ ก็ถ้าใครๆไม่มีโทรศัพท์ เออ ไม่มีตัวเข็มขัดของมันนะครับ ก็ใช้เป็นแม่เหล็กอย่างอื่นก็ได้ครับ อันนี้เป็นคลิปจากคลิปที่แล้วนะครับ iPhone สี่ เอส นะครับ ตัวนี้ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าสนใจก็มาร้านที่แรมมูนได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ก็เป็นที่นะครับ เป็นที่ทำงานนะครับ นี่ก็เป็นที่รับส่งสินค้าของผมด้วยครับ นี่ iPhone สี่ นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ iPhone สี่ ของวันนี้ โอเค ก็สแกนดูครับ ถ้าสแกนติดก็ดีดีด้วยครับ เออ นี่ครับ จะขึ้นว่าอะไรว่า แปลว่าอัน เอ่ย ต้องรีบหาอะไรมาจิ้มด้านข้างๆมันนะครับ ขึ้นมาเสียงกันนะครับ แล้วก็จะมาจิ้มด้านล่างข้างกันนะครับ โอ้ เอาใหม่นะครับพี่น้อง ผมก็ไม่ถนัดครับ นี่ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับกล้อง ก็ไม่ถนัดครับ หาไม้จิ้มฟันนี่ เอ้ย โอเค ได้แล้วครับ มาจิ้มฟันทั้งสองอันนะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เฟลนะครับ โอเค เรียกเสียงนะครับ สแกนได้ครับ โอเค ได้ครับ มันจะพิมพ์คำว่าอนุญาตให้เข้าที่นะครับ โอเค ไฟติดแล้วครับ ก็หามาจิ้มฟันอย่างนี้ก็ได้ครับ สองอันนะครับ ทำเป็นตัวปลดล็อก โอเค หากลับด้านก่อนนะครับ โอเค เงียบครับ โอเค เอาใหม่ครับ
นั่งตรงนี้เหนื่อยแม่งมาก
โอเคครับ ออโซไลน์แล้วนะครับ พี่น้อง ก็มาเข้ากันได้เลยครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ โอเค หมดแล้วครับ สแกนตรงนี้ครับ
ฉันก็ไม่คิดจะคุยด้วย แต่
โอเคครับ ก็หาสแกนครับ โอเคครับ มันจะขึ้นเสียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันใหม่อีกทีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเกี่ยวกับโพไลซีนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ถูกก็แพงนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ถือว่าถูกมากนะครับ ความยาวก็ดูตรงนี้มันจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ให้ดูให้ดีๆนะครับ โอเค สแกนครับ พี่น้อง จะขึ้นเพลงนะครับ ในตัวเข็มขัดของมัน แต่ผมไม่มีเข็มขัดครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบด้วย ซีโร่วันล่าง Biting Planning Charge นะครับ
แล้วฉัน
เป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้าโททะเลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับฉลามครับ ร่างนี้เหมาะกับการต่อสู้ในน้ำ ดำน้ำลึกได้สองร้อยเมตรนะครับ ร่างนี้ เป็นเกี่ยวกับการฟันนะครับ พลังจะโจมตีหนักนะครับ ร่างนี้ เป็นร่างของที่สองของในตอนที่สองนะครับ ร่างนี้ ปรากฏตัวมาก็แป๊บเดียวนะครับร่างนี้มีท่าไม่ตายครับ
ไม่ได้คุยด้วย แต่ฉัน
ก็เท่ครับร่างนี้ ใครสนใจก็มาที่ร้านแรมมูนได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากด้วยนะครับ โอเค นี่ใครอยากได้ก็มาซื้อได้ครับที่ร้านแรมมูน iPhone สี่ อาจจะขายนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สี่ เอส นะครับ ใครสนใจก็มาถามสอบถามก็ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ ก็จะให้ผู้จัดการของช่องบุ๊คผู้โชคดีนะครับ เป็นคนตอบนะครับ โอเค ก็ที่นะครับ ล่างนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเซ่